ช่วยเล่าอาการให้ฟังหน่อยค่ะว่าตอนแรกที่มันปวดอะค่ะมันปวดยังไงบ้าง
ปวดที่สะโพกค่ะ ปวดเจ็บจี๊ดๆ แล้วก็ปวดร้าวลงขาค่ะ
ชาไหมคะ
ชาค่ะ มันแป๊บๆที่ ช่วง ใต้เข่าค่ะ
ตอนนั้นคุณแม่ปวดยังไงบ้างคะเหมือนคุณแม่จะพูดไม่เก่ง
ครับ
ใช่
อ๋อคือคุณแม่มีอาการมาประมาณ3ปีแล้วครับปวดนิดๆหน่อยๆแล้วก็มันเพิ่งมาออกอาการประมาณ2เดือนที่แล้วครับก็คือคุณแม่ชอบนั่งท่านั่งไหลอย่างเงี้ยครับสงสัยมันเลยไปกดที่สะโพกครับคือตื่นเช้ามา แม่ก็เดินไม่ได้แล้วครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณวันหนึ่งแต่แม่ไม่ดีขึ้นครับ คือตอนกลางคืนแม่จะปวดประมาณ2ชั่วโมงครั้งนะครับปวดแบบ ทนไม่ไหวอะครับ
นอนต้องตะแคงบ้างต้องหันข้างบ้างค่ะ
อืม ต้องพยายามหาจุดอะครับว่าตรงไหนไม่เจ็บ
ทรมานมากไหมคะตอนนั้น
ทรมานค่ะ
ทรมานเนาะแล้วตอนนี้รักษาไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ดีขึ้นมากเลยค่ะ
อืม
มันเปลี่ยนแปลงยังไงหลังการรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันค่อยๆเปลี่ยนหรือว่าแบบยังไงบ้าง
อาการปวด อาการปวดก็ค่อยหายไปค่ะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณแม่ยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ
มันยังไงบ้าง
กลับไปก็ไม่ค่อยปวดนะครับ
ก็ไม่ค่อยปวดอะไรแล้วเนาะ
ค่ะ หายแล้วค่ะ
สำหรับคนไข้เคสนี้นะคะอาการปวดที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ปวดมาระยะเวลา3ปีเนี่ยเพราะคนไข้เป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมแบบเสื่อมตามวัยอะไรเงี้ยค่ะผลเอ็กซเรย์ก็ชี้ชัดออกมาแล้วว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยมันเสื่อมอยู่แล้วแต่ว่าอาการที่มันปวดแบบฉับพลันอยู่ๆก็ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเดินไม่ได้เจ็บมากๆเลยเนี่ยเพราะว่าโรคเนี้ยมันพัฒนาคือมันพัฒนาเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทมันก็เลยรู้สึกมีอาการปวดมากๆออกมาเลยนะคะดังนั้นวิธีการรักษาสำหรับกรณีแบบนี้ก็คือเราจะต้องรักษาภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทก่อนก็คือทำให้ตัวหมอนรองกระดูกที่เคลื่อนออกมาเนี่ยยุบตัวกลับไปนะคะมันก็จะไม่มีอาการปวดลงขาอาการปวดลงสะโพกลงขาหรือชาเท้าก็จะหายไปแล้วทีนี้เพื่อไม่ให้คนไข้กลับมาปวดใหม่แบบที่ปวดเป็นๆหายๆวิธีการก็คือเราจะต้อง 1 พฤติกรรมต้องดีอย่างเช่นเคสนี้เนี่ยที่มีอาการปวดแบบเฉียบพลันออกมาเพราะว่าคนไข้มีพฤติกรรมที่ไม่ดีซ้ำๆอย่างเช่นท่านั่งที่ลูกชายบอกไหมลูกชายบอกว่าคุณแม่ชอบนั่งท่านี้แล้วไหลมากกว่านี้อีกก็คือนั่งแบบนอนดู นั่งบนโซฟาแล้วจะดูทีวีภาวะแบบนี้ค่ะการนั่งใน position นี้จะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยปลิ้นออกมาทางด้านหลังแล้วกดทับเส้นประสาทดังนั้นเมื่อรักษาหมอนรองกระดูกหายแล้ว ป้องกันไม่ให้มันกลับไปเป็นอีกก็คือสอนเรื่องพฤติกรรมอะไรบ้างที่ห้ามทำอย่างเช่นที่จริงก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะก็คือก็แค่เวลาจะนั่งดูทีวีก็นั่งแบบนี้นะคะแล้วนอกนั้นก็คือออกกำลังกายเพื่อทำให้โครงสร้างสะโพกโครงสร้างที่เอวเนี่ยมันแข็งแรงและกระชับขึ้นเพื่อจะป้องกันทำให้เราไม่เป็นหายอีกคือเป็นหายจากหมอนรองกระดูกเนี่ยจะได้ไม่ปวดอีกคือทำให้ไม่ปวดทำได้นะคำว่าเสื่อมเนี่ยไม่จำเป็นต้องผ่าตัดนะคะไม่มีใครไม่เสื่อมหรอกแต่ว่าเราจะเสื่อมยังไงให้เราไม่ปวด นะคะนี่คือวิธีการดูแลตัวเองแบบถูกวิธี
Ooh, when I look in the mirror, I'm not too hard to do. I got the super.